โปรเจกต์ 3 กิจกรรมการเรียนรู้สารสนเทศสายรหัส สายรหัสของนางสาวกนกพร แก่นนาคำ มีทั้งหมด 6 คน พี่รหัส รหัส 61 นางสาวกมลชนก สุขเกษม ชื่อเล่นพี่มน รหัส 62 ดิฉันเอง นางสาวกนกพร แก่นนาคำ ชื่อเล่นหนู รหัส 63 น้องรหัสคนที่ 1 นางสาวกมลนิด อยู่สบาย ชื่อเล่นน้องอ้ำ น้องรหัสคนที่ 2 นางสาวกนิกา จันแจ่ม ชื่อเล่นน้องโมเม หลานรหัส รหัส 64 นางสาวชลิสา พิมพ์ขัน ชื่อเล่นน้องปา หลานรหัสคนที่ 2 นางสาวกนกวรรณ บุญทิม ชื่อเล่นน้องโบ ภาพกิจกรรมที่ทำร่วมกัน
แล้วเรียนออนไลน์เป็นไงกันบ้างอะ เรียนรู้เรื่องปะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้าง
แล้วคนอื่นอะได้ปะ
พอได้ครับ
แล้วน้องปีหนึ่งอะเข้ามาใหม่เป็นไงบ้างได้ปะ
พอได้อยู่ครับสับสนนิดหน่อยครับ
แล้วเรารู้กันปะเนี่ยว่าตอนปีสองเทอมสองเขาจะมีดีทายอะ
รู้ครับ
แล้วเป็นไงเกรดดีปะตอนเนี้ย
น่าจะดีครับ
เกรดเท่าไหร่กัน
ไม่มีดี
สอง up ปะ
เกรดตกไปที่หนึ่ง
สอง up ไหม
สองครับ
ถึงค่ะ
เออสอง up ก็ไม่ต้องห่วงแล้วแค่นี้ไม่โดน retire แล้ว
ใช่ครับสอง
แล้วพวกไอเนี่ยกิจกรรมพวกอังกฤษเนี่ยเก็บกันยัง คีมกับไทยอะ
หนูกำลังเก็บ150อยู่ค่ะ
แล้วมีติด E ติด I กันปะเนี่ย
ผมติดครับ
ติดวิชาอะไร
หนู
ผมติดการคิด
แล้วทำไมไม่ลงเรียนอะปีเนี้ย ไม่ลงเลย
ผมลงไปแล้วพี่ลงไปแล้วครับ
อ๋อก็เรียนอยู่ใช่ปะ
เรียนอยู่ครับ
เออดีแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แค่นี้แหละ ดูแลสุขภาพกันด้วย
ผมครับพี่
โอเคเปิดเทอมเดี๋ยวเจอกัน โอเคบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลลิพัฒน์ ภูระไม้ ชื่อเล่นตอง รหัสนักศึกษา 624701120 อยู่หมู่เรียนที่ 62/64 สาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้จะมาแนะนำสายรหัสนะคะ
สายรหัสของนายสัมฤทธิ์ พุ่มประดิษฐ พี่รหัส นายพุทธิพงษ์ หมั่นตั้งธรรม ชื่อเล่นชื่อพี่ฟุก เพื่อนรหัส นายสิฏฐิศานต์ ทรัพย์พนาพรชัย ชื่อเล่นชื่อพีท น้องรหัส นางสาวศิริกร จิตมั่นการ ชื่อเล่น เม หลานรหัส นางสาวรัตนาพร บุญเย็น ชื่อเล่น ทราย ภาพกิจกรรมร่วมกันของสายรหัสนะครับ
ผมชื่อนายสิฏฐิศานต์ ทรัพย์พนาพรชัย ชื่อเล่นชื่อพีท มีพี่รหัสชื่อพี่ฟุก มีน้องรหัส2คนนะครับ ชื่อน้องแก่นและก็น้องดีมครับ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงษ์ บันตั้งธรรมครับ หมู่เรียน 61/67 เป็นพี่รหัสของนายสิฏฐิศานต์ ทรัพย์พนาพรชัยครับ หรือน้องพีทนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภชัยภูไร่ หมู่เรียน 63/71 เป็นน้องรหัสของพี่พีชสิทธิสาร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริมนต์ พุทธศรี หมู่เรียน 63/70 เป็นน้องรหัสของพี่พีชสิทธิสารทรัพนาพรชัย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนันตยา ตอสูงเนินค่ะ หมู่เรียน 64/66 ค่ะ เป็นหลานรหัสของพี่พีชสิทธิสารค่ะ